どうもどうもมาพบกับเราสองคนอีกแล้วในช่อง
どうもどうも
kinyuud
KUD
นั่นเองนะคะ
はいはい
โอ้โหนี่อากาศดีมาก
ดีมาก
วันนี้เราสองคนพาทุกคนมาที่ตลาดนัดมือสองโอ้โห
มือสอง
อยากจะบอกว่าที่นี่เนี่ยใหญ่ที่สุดในญี่ปุ่น
ญี่ปุ่น
ตอนนี้เรามาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ จริงๆการเดินทางมาง่ายมาก เพียงนั่งรถไฟสายโมโนเรลุ
モノレール
และก็มาลงที่สถานี
โอ้ย競馬場前。
โอยเคบาโจไมนั่นเองนะคะ แล้วก็เดินต่อมาประมาณ 5 นาทีก็ถึงแล้ว ไปเดินซื้อของกันดีกว่า โอ้โห ทุกคนดูเสื้อผ้านะคะ เขาก็จะมาวางแบบกองขายแบบนี้ แล้วดูราคาดิ 100 เยนอะ
100円。
ดูที่คนกำลังลุมๆอยู่ร้านนี้คือทั้งร้านเลยนะคะ ราคา 30 บาท ไปแล้วจ้า ทุกอย่าง 30 บาทปุ๊บ กินอยู่ดีก็ไม่วาย มีอะไรมั่ง โอ้ มีกระเป๋าแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นแบบน่ารักแบบ มิจิถ้าแบบมาเป็นนักท่องเที่ยวก็แบบซื้อไปเป็นของฝากหรือไม่ก็แบบซื้อไปใช้เองอะไม่ต้องฝากหรอกซื้อใช้เองก็ได้เนี่ย30 บาท ดู อันนี้ที่ใส่น้ำชานะคะทุกคนเนาะ
อืม
อันนี้เป็นกล่องที่ใส่น้ำชานะคะ30 บาทน่ารักมาก
30บาท
แบบเอาไปวาง น่ารักน่ารักในบ้านก็ได้นะ โอ้รองเท้า ทุกคนมีรองเท้า เฮ้ยอันนี้รองเท้าแบรนด์เนมนะเนี่ยดูดิ เฮ้ยรองเท้าแบรนด์เนมคู่ละ30 บาท นี่30 บาท นี่ก็30 บาท โอ้กระเป๋าเยอะมาก
อืม
ถูกนะมิจิ
ถูกนะ
อุ้ยเฮ้ยอันนี้น่ารักอะดูแบบมีขนด้วยอะ30 บาทเอง เสื้อกันหนาวเวลามาญี่ปุ่นฤดูหนาวก็ไม่ต้องเตรียมมาเนาะมาซื้อตลาดมือสองดูดิ อย่าบอกนะว่านี่30 บาทอะ
ว้าว
30 บาท
สุดยอดนะ
อุ้ยมิจิอันนี้เป็นแบรนด์น่ะทุกคนตัวนี้ก็30 บาท ดูเสื้อยีนเห็นปะ
主人公30บาท
30 บาท นี่เสื้อตัวนี้ เฮ้ยตัวนี้น่ารักทุกคนดูนี่ เฮ้ยมาเที่ยวญี่ปุ่นฤดูหนาว ตลาดนัดมือสอง30 บาท โหเสื้อผ้าเยอะมาก มีของทุกอย่างเลยนะ มีเสื้อผ้าเสื้อกันหนาวกระเป๋า เฮ้ยมิจิมีกระเป๋าแบรนด์เนมด้วย เฮ้ย Dior ร้านนี้มีกระเป๋า Fendi นะคะ แล้วก็มี Burberry แล้วก็มี Dior 6,000 บาท 6,000 บาท มีเงิน 6,000 ใช้ Dior ได้แล้วจ้า โหมิจิ ของเยอะมาก
คนเยอะ
คนเยอะมากด้วยมองไม่สุดเลย มองไม่สุดแล้วมีแต่คนจ้า คือจะเป็นของมือสองนะคะ ที่คนเขาแบบใช้แล้วแล้วเขาก็มาขายกัน แล้วมีข้างนอกด้วยเห็นปะ ใหญ่มาก
ใหญ่มากจริงๆ
ไม่เจอสเปรย์มาดิเมื่อกี้จับของ ฉีดมือให้หน่อย ทุกคนเวลาที่แบบมาเดินตลาดมือสองหรือว่าไปสถานที่ที่แบบมีคนเยอะๆแบบนี้นะคะ อย่าลืม พกสเปรย์ทำความสะอาดมือด้วย เวลาที่หยิบจับอะไรก็แล้วแต่เนี่ยจะต้องทำความสะอาดมือ ตลอดกิ๊กกับมิจิเนี่ย ฉีดตลอดฉีดทั้งวันคือจับหนึ่งครั้งก็ต้องฉีดหนึ่งครั้ง
ใน
พอฉีดปุ๊บจับอะไรใหม่ก็ต้องฉีดต่อ เฮ้ยมิจิดูนี่
โอ้เฟอร์นิเจอร์
มีขายยันเฟอร์นิเจอร์เลย ตู้เตียงกิ๊กว่านะใครที่แบบว่ากำลังอยากที่จะทำธุรกิจแบบว่าขายของมือสองอะไรเงี้ยมาเดินตลาดนี้ก็คือมาเลือกก่อนเลยว่าชอบอะไร คือต้องบอกก่อนว่าปกติแล้วญี่ปุ่นเนี่ยจะต่อรองราคาไม่ได้ แต่ว่าถ้าเป็นแบบพวกตลาดแบบนี้ตลาดนัดมือสองแบบนี้นะคะ สามารถต่อรองราคาได้ โอ้โห เฮ้ยไม่ใช่อันนี้แบรนด์อะ ทุกคนนี่กระเป๋าสตางค์แบรนด์เนมนะคะ แบรนด์มิวมิวปกติเนี่ยราคาหลายหมื่น ตอนนี้มาเหลือ 500 เยน 150 บาท ถูกมาก อันนี้นี่คือเป็นแบรนด์ทั้งกองเลยนะ แล้วก็พอดูแล้วแบบ ดูดิ เฮ้ย มิจิ โคโรเอก็มี ใบนี้ก็ 150 บาท แล้วโค้ดใบนี้ ก็ 150 บาท ถูกมาก นี่กองมือสองอันเนี้ย และด้วยความเป็นมือสองอะเนาะเขาก็จะมีแบบคละๆกันรองเท้ากระเป๋าเสื้อผ้า หรือแม้แต่พวกอ c เซสซอรี่ของใช้ในบ้านก็จะมี แล้วก็เอาฉีดมือก่อนเมื่อกี้ก็จับของ ใช่ยังไงก็ลองมาดูกันได้คือแต่ต้องบอกก่อนเลยว่า แนะนำว่า ค่อยๆเดิน ค่อยๆดู เพราะของถูกอะ
เนี่ยมีเยอะมาก
เราจะรีบไม่ได้ เราจะรีบไม่ได้ คือตลาดนี้นะคะ จะต้องบอกก่อนว่ามีทั้งโซนด้านนอกแล้วก็มีโซนด้านในนั่นเองนะคะ แล้วเมื่อกี้เราเจอแฟนคลับ kinyuud อีกแล้ว โอ้โห วิจารณ์สวยดูดิ เสื้อผ้าจะเยอะนะมิจิ
อืมสบายอยู่นะ
เสื้อผ้าจะเยอะ มีทั้งผู้หญิงผู้ชายของเด็กมีหมดเลยนะคะ ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่สวัสดีค่ะพี่จีรู้จักที่นี่พ่อกิ๊กเลย
โอ้จริงเหรอคะ
เนี่ยทุกคนมาจากเมืองไทยก็มาพ่อกิ๊กเลยนะ
โอ้ สวัสดีค่ะ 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 สวัสดีค่ะ
ดีใจจัง
ดีใจมาก แล้วเราก็ได้ถ่ายรูปเป็นที่เรียบร้อย โอ้ มีของกินด้วย พี่จีหิวยัง
หิวแล้ว
หิวแล้ว นี่มีของกินด้วยนะคะทุกคน โอ้มียากิโซบะด้วย ปิดฝาไม่ได้แล้วมีทั้งยากิโซบะมีไข่มีฮอทดอกด้วยนะ นี่คืออาหารโอ้โหเยอะมาก เยอะไหม
เยอะมาก
โอ้โหเยอะมากนะคะอันนี้เป็นยากิโซบะไข่ดาวแล้วก็มี sausage sausage ก็คือใหญ่มากเลยอะ
ใหญ่มากด้วย
สังเกตไหมว่าวันนี้ ร้านค้าเยอะมากและที่สำคัญคนเยอะมาก
ต้องเยอะนะ
ก็คือจะมีทั้งคนญี่ปุ่นแล้วก็มีนักท่องเที่ยวแล้วจะชอบมีคนแบบส่ง message มาถามนะมิจินะว่า
นี่
ทำไม กิ๊กกับมิจิเนี่ยไปถ่ายคลิปไปถ่ายที่นู่นที่นี่อะไรอย่างเงี้ยดูแลตัวเองอย่างไง จริงๆเอาตรงๆเลยนะ ไม่ได้ดูแลตัวเองอะไรแบบยุ่งยากเลยดูแลแบบธรรมดา basic เพียงแค่เวลาที่แบบเราหยิบจับอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะต้องฉีดสเปรย์แบบฆ่าเชื้อตลอดอย่างอันเนี้ย เมื่อกี้ก็ กินข้าวเนาะฉีดจังหวะ
นี่งงกินข้าว
ก่อนกินข้าวอะไรเงี้ยก็คือฉีดสเปรย์ไปจับอะไรมาก็คือแบบว่าฉีดสเปรย์แบบทำความสะอาดมือก่อนนั่นเองนะคะเพียงแต่จะต้องบอกก่อนว่าที่ญี่ปุ่นเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะนิยมใช้
นี่ ดีมาก
hypochlorous acid Hypochlorous acid คืออะไร Hypochlorous acid นะคะทุกคนก็คือนวัตกรรมการอิเล็กโทรไลต์ระหว่างน้ำกับเกลือ เข้าขบวนการการปรับ pH นั่นเองนะคะเพื่อให้ hypochlorous acid นะคะเขามีฤทธิ์ที่จะสามารถยับยั้งเชื้อโรคเชื้อไวรัสต่างๆได้แต่ว่าอ่อนโยนนั่นเองทุกคนอ่อนโยนระดับที่องค์การอนามัยโลกเนี่ยหรือว่า WHO เนี่ยเขายังแนะนำให้ใช้โอ้โห แต่จริงๆแล้วนะคะทุกคน hypochlorous acid เนี่ยนะมันไม่ได้เพิ่งมีแต่จริงๆแล้วมีมาตั้งแต่สมัยก่อนแล้วแล้วคราวนี้เนี่ยญี่ปุ่นเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะนิยมใช้กับพวกอุตสาหกรรมอาหารคือเขาจะเอาไปทำความสะอาดเกี่ยวกับพวกอาหารของสดผักทำความสะอาดแม้กระทั่งมือของเราแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆนั่นเองนะคะคราวนี้เนี่ยด้วยความที่อ่อนโยนเนี่ยปลอดภัยต่อร่างกายด้วยญี่ปุ่นเขาก็เลยนิยมที่จะใช้กันพวกเด็กๆก็สามารถที่จะใช้ได้คราวนี้เวลาชีวิตประจำวันอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะเราก็จะต้องไปเดินทางนู่นนี่ทำนั่นทำนี่หยิบจับอะไรต่างๆเนี่ยแต่ถ้าเราจะใช้แอลกอฮอล์ตลอดเนี่ยบางทีก็บางคนก็จะแพ้ง่ายหรือไม่ก็จะคันผิวแห้งได้แต่ถ้าเป็น hypochlorous acid นะคะก็อ่อนโยนและก็ไม่ระคายเคืองต่อผิวด้วย ตลาดมือสองอะเนาะเขาสังเกตไหมว่าจะมีพวกแบรนด์เนมอะไรอย่างเงี้ยเยอะแล้วแบรนด์เนมเนี่ยก็จะเป็นแบบทำมาจากหนังเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะนั่นเองนะคะเวลาที่เราฉีดสเปรย์มันก็จะเป็นแอลกอฮอล์มือเราอาจที่จะไปทำให้ของเขาแบบมีรอยเป็นด่างอะไรอย่างงี้ได้หรือว่าใครที่ใช้แบรนด์เนมอะไรเงี้ยก็อาจที่จะทำให้กระเป๋าของตัวเองมีรอยได้ใช่ป่ะแต่ถ้าเป็น hypochlorous acid นะคะเขาก็จะไม่มีแอลกอฮอล์คราวนี้เวลาที่เราไปจับพวกแบรนด์เนมของต่างๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะไม่ทำให้ของของเขาเสียหายหรือแม้แต่เวลาที่เราใช้แบรนด์เนมอะหรือว่าอย่างเสื้อหนังวันนี้อย่างเงี้ยเวลาที่กิ๊กจับเสื้อตัวเองเงี้ยเสื้อกิ๊กก็จะไม่เสียหายจะไม่เป็นรอยไม่มีรอยด่างนั่นเองทุกคนคือถ้าจริงๆอ่ะมีติดตัวไว้อ่ะจะดีกว่าอย่างกิ๊กกับมิจิเนี่ยเราก็จะมีติดตัวไว้ตลอดเวลาที่แบบ เราไปไหนจะขึ้นรถไฟจะมาอย่างตลาดนะมิจิเนาะ
そう。
เวลาที่จับของอะไรเงี้ยเราก็จะต้องแบบฉีด เงี้ยทุกครั้งอ่ะมิจิฉีดหน่อย อย่างเงี้ย คือต้องบอกก่อนว่าจับครั้งหนึ่งแล้วเราต้องฉีดเลยนะ เท่านี้เองแต่ด้วยความที่ฉีดทั้งวันก็เลยจำเป็นที่จะต้องใช้ hypochlorous acid นั่นเองนะคะแต่ส่วนที่กิ๊กใช้นะคะจะเป็นของแบรนด์ Aqua Baby นั่นเองนะคะเขาใช้เทคนิคการผลิตแบบที่ญี่ปุ่นแบบ original เลยด้วยเขายังมีผลการทดสอบจากแพทย์ผิวหนังว่าสามารถที่จะยับยั้งพวกเชื้อโรคเชื้อไวรัสแบคทีเรียต่างๆได้ถึง 99.99% แนะนำว่าให้มีติดตัวไว้นั่นเองนะคะจะมีที่ห้างเซ็นทรัลและก็ห้างโรบินสันนั่นเองนะคะจะไปแผนกเด็กอ่อนเนี่ยมีทุกสาขาเลยอ้าวแล้วอยู่ต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยไม่มีเซ็นทรัลไม่มีโรบินสันจะหาซื้อที่ไหนได้สามารถสั่งออนไลน์ได้สามารถไปซื้อได้ที่เซ็นทรัลออนไลน์
ね。
Shopee Mall
ลาซาด้า
Lazada หรือแม้แต่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศนั่นเองทุกคนนี่นะจ๊ะฉีดทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อนทุกคนเพราะว่าเราจับอะไรกันมาเยอะเนาะ แต่การดูแลตัวเองมีแค่นี้ไม่ได้ทำอย่างอื่นอีกเลยหลังจากนั้น กิน
กิน
ใครมาเที่ยวญี่ปุ่นฤดูหนาวนะไม่ต้องขนมาแบบซื้อแพงๆมาซื้อมือสองกันได้ทุกคนเพราะว่าเราใส่ไม่บ่อยไง เฮ้ยกระเป๋าอันนี้น่ารักมากเลยอะ ดูดิร้านนี้นะคะเขาจะขายเกี่ยวกับพวกเป็นพวกแบบ accessory ที่แบบเขามีแบบของเขาเองอะ อันนี้เป็นพวกแหวนอะไรแบบเนี้ย คือคนที่ดูเป็นก็คือ ได้ของดีๆไปแน่นอน โอ้ยอันนี้น่ารักมากอันนี้เป็นแบบเจกันใส่ดอกไม้ทุกคนดูราคาดิ30 บาทจาน30 บาทอะไรอย่างเงี้ยดูดิ นี่ถ้าไปอยู่ที่ร้านมือหนึ่งนี่คือแพงมากเลยนะเนี่ย ตลาดมือสองนั่นเองนะคะคือจะต้องบอกก่อนว่าเขาไม่ได้เปิดทุกอาทิตย์เขาจะเปิดเสาร์อาทิตย์แต่ว่าจะเป็นแค่บางเสาร์บางอาทิตย์เท่านั้นเพราะฉะนั้นลองไปเช็คให้เรียบร้อยแล้วอย่าลืมนี่เลยสเปรย์ทำความสะอาดหรือว่าสเปรย์ฆ่าเชื้อโรคนั่นเองนะคะ Aqua Baby นั่นเองนะคะโอเคแล้วไปเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย